คักบ่งวดที่ผ่านมานั่น
งวดที่ผ่านมาคัก
ครับ
คัก
เขาตรงเลย
เสียดายจนว่าคนอยู่วัดว่าถือเบิดเนาะ
ครับครับเอาเดี๋ยวไปพอกันญี่ปุ่นเนาะพอเนาะ
ครับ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 
เดี๋ยวไปพอไว้ธุระ
เดี๋ยวเอาเห็ดไปส่งลูกข้าวเดียว
ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณพ่อถนอมนะครับ คุณพ่อถนอมเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีพร้อมนะครับงวดที่ผ่านมาคุณพ่อถนอมนะครับให้6226นะครับแต่แอดมินบอลไม่ตามเลยนะครับเรื่องงวดที่ผ่านมานะครับ นะมาตามสำหรับแนวทาง 1 ตุลาคม 2567 นะครับ คุณพ่อถนอมเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ อีกอย่างนะครับ คุณพ่อถนอมว่าคุณพ่อถนอมฝันดีนะครับ งวดนี้น่าจะโชคดีนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับ มาถึงแล้วนะครับ หาคุณพ่อถนอม
พ่อสวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ คุณพ่อถนอมนะครับ เป็นยังไงขอพ่องวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาก็ปล่อยไปสองคู่
ครับ
ค่ะ
เขาคู่หนึ่งหักบ่ได้กลับ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้พอ เหตุมาปับมานอนกับฝันเลยงวดนี้
ครับ แสดงว่าจะมีโชค
มันก็เข้าตามหลัก พอเฮ็ดเลขมาเลยนะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้พ่อก็มั่นใจคือกันแต่ถ้าพ่อซื้อพ่อก็สิซื้อกลับน้ำงวดนี้
อืม
แต่ส่วนมากนี่บ่อยากให้กลับปานใดงวดนี้ตรงๆไปเลยก็ได้
ค่ะ
ครับ
มันมีพลาดงวดบางหัน
ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาคุณพ่อให้26
ให้26
ค่ะ
ก็ถือว่าเข้าได้พ่อ
ก็ เขาจังสี่มันบ่ได้เงินแล้วบางคน ก็บ่ได้กลับเนาะ
เฮาบ่ได้
อ๋อ
เอาลงช่องเด้อพี่น้อง
พ่อก็มั่นใจพ่อคักโพดนะ
ครับ
ค่ะ
เอาปี้ไปเขาเบิ่งโอ้ย
แสดงว่าสายวิ่งสายลูดเนี่ยบ่พลาดได้เนาะพ่อเนาะ
สิเสียดาย สายวิ่งบ่พลาดงวดนี้ก็บ่พลาด
ครับ
งวดนี้พ่อมั่นใจพ่อคัก
ค่ะ
แสดงว่า FC เพิ่นก็โชคดีนำอยู่งวดที่ผ่านมาครับ
โชคดีน้ำอยู่เขาก็โทรมาเอาก็บอกเขาวิ่งสองเลยบนล่าง
อืม ครับ
แล้วก็บ่เสียเที่ยว
ครับ
มันก็ได้อยู่มันโทรมาบอกว่าได้อยู่ลุงมันว่า
ครับ
ค่ะ FC นี่บ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะ
FC บ่ผิดหวังงวดนี้ก็บ่ผิดหวัง
ครับ
ค่ะ
งวดนี้พ่อ
จังได๋ขอพ่อที่ว่าพ่อฝันดีนะเว้าความฝัน
ฝันดีว่านี่พ่อเฮ็ดเลขตัวนี้ได้ปึ๊บ
ครับ
พ่อเฮ็ดเลขตัวนี้ได้ปึ๊บมานอนมาฝันว่าเขามาปล้นนั่นนะ
ค่ะ
ครับ
บาดนี้พ่อก็เลยไปเศร้าปืนยาวปืนซ่องยาวยิงเขาตายปืนนี้มันแปดพ่อตีเลย
ค่ะ ปืนตีเป็นแปดบ่
อืม
ตีเป็นแปดเลย
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้ตายนั่นพ่อตีศูนย์
ครับ
80จังซี่บ่ค่ะ
เลขพ่อปล่อยมือนี่มันสิเป็น80แล้วก็มา 87
80กับ 87
80
80กับ87
87
เอาสายวิ่งสายหลุดสายเด่นพ่อตัวใดครับงวดนี้
วิ่งแปด
วิ่ง8 ตัวเดียว
งวดนี่วิ่งแปดตัวเดียว
แต่ว่าเลขของพ่อนี่มันเป็นชุดบนล่างเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นชุดบนล่าง
อืม
งวดนี้พ่อก็ซื้อแล้ว
ครับ
ซื้อมือเช้านี่ละลอตเตอรี่นั่น
ครับ ฝันดีก็เลยไปซื้อเลยบอกพ่อ
ผันดีก็ได้ซื้อ
ครับ
พอว่ามันสิห้วยงวดนี่ว่ามันสิเข่าอยู่นะ
ครับ อืม
เข่าอยู่หรอกเลขจังได้ก็เข่างวดนี่โบอยู่
จังได้กับเขาอีพ่อว่า
เข่าแน่นอน
เด่นแปดบ่พ่อเลขวิ่ง
เด่นแปด
ปกติตัวเลขวิ่งของพ่อนี่พลาดยาก
ตัวนี้พ่อที่ให้กันไม่อยู่งวดนี่
ครับ
ค่ะ
84
ครับ แสดงว่างว
ตัวกัน
ดนี้พ่อจะให้3ชุด
ครับ
เด็กความฝันน่ะ80
80
ให้ไปกลับนะไม่ด้วยครับเจอ 8008นะครับ
ไปกลับน้ำ ตัวกันดอก84นั่นตัวกัน
ครับ
ส่วนมากมันสิอยู่80 87นี่เลขพอ
ครับ
หักกันไว้ หักแปดยืนคือเก่าพอบ่ได้ป๋าเลขวิ่งพอ
ครับ
ค่ะ
แปดยืนคือเก่า
ยังไงแปดก็มานะคะแปดยื่นนะคะ
แปดมาแน่นอน บอกร้อยเด้งวดนี่1,000%เลยพอมั่นใจพ่อคักสำนั่นจน
ครับ
โอ้
พ่อซื้อลอตเตอรี่เนาะ
อืม
ค่ะจักเปอร์เซ็นต์ก็พ่อ
1,000%เลยงวดนี่ พ่อให้เลขมานี่บ่เคยถึง1,000%จักเที่ยมีแต่ร้อย
1,000% อ๋อ แต่ก่อนหน้านี้ที่ให้มานี่บ่เคยหอดพัน
บ่เคยฮอด
งวดนี้นี่เอาพันเลยบ่
งวดนี่ พ่อให้เลย
ค่ะ
อืม
1,000%เลยงวดนี้
เอาเด้อพี่น้องเด้อ 1,000%นะคะ
เต็มร้อยเลย
ครับ
เต็มร้อยนะคะ
ประกอบก็พอฝันดีเดี๋ยวพ่อ
บอกพอมาผันยังสิชวนมากมันเลขพออยู่นะ
ครับ
ค่ะพ่อ
จงพอจังสิกล้าซื้อ
อันฟันได้จักมือแล้วพ่อ
พอเฮ็ดจัง เลขออกปั๊บมื้อนี้ยามมื้อแลงพอเฮ็ดปั๊บ
ค่ะ
ได้แล้วพอก็ มานอนยามมื้อแลงก็ฝันเลย
เอาแสดงว่าฝันต่องวดได้นี่
ฝันต่องวด
อืม ฝันต่อหางเลข
บาดนี้ พอออกไปเรียนอยู่ วัดน้ำข้าเจ้าก็โหตัวนี้คือมาแห้งครับเธอ
ตัวใดมาแห้งพ่อ
หมกแปด
ฮะ อ๋อ เลขวิ่งพ่อนี่นะ
เลขวิ่งมาแห้งขนาดเลย
แต่ว่าถ้าผู้ใดที่เคยติดตามในคลิปเก่าๆ เลขวิ่งพ่อถนอมนี่ หลุดยากมาก
รถ
ค่ะ
ช่วงสิ ขึ้นหลังต่อไปนั่นก็อยากบางวดอยู่ดิ
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้มันเข้าแล้วนี่บางหันมันก็วิ่งสองก็เข้า
ค่ะ
พอบ่นึกบ่ฝันว่ามันสิออก62อ่ะนะพอกับเร่งว่ามันสิเป็น26อย่างเดียวนะ
ค่ะ คือว่างวดที่แล้วแอดมินบ่ได้มาทาย แต่ว่างวดนี้ได้มาทาย แต่พ่อนี่ได้บอก FC ไปนานนี่นะในที่โทรศัพท์มาแม่นบ่ค่ะ
ครับ
บอกเขาว่าจังใดค่ะ
บอกเขาบอกนี่ละ
วิ่ง
26
อ๋อ26เลยบอก
บอก26เลย
ตัวเดียวดีนะ
ตัวเดียวตัวเด่นเลย
โอ้แสดงว่า FC ถือเนาะ
วิ่ง 2
ค่ะ วิ่งสองพร้อม
วิ่ง2พร้อมเข่าเต็มเต็มเลยเด้
ค่ะ ค่ะ
เลขงวดนี่เรางวดนี่แห่งสีคักนี่
วันนี้แห้งสิจังวะพ่อ
แห่งสีจัง ถ้าพ่อมั่นใจยังสีป้าบ่พลาดของพ่อนะ
ค่ะ อ่ะพี่น้อง
จะให้วงกลมหน่อยพ่อจะให้วงกลมตัวใดครับเนี่ย
มั่นใจคักเติบ
เน้นตัวใดจ้ะพ่อ
มันสองตัวนี่ท่อกัน
อืมครับ
อืม
80กับ87นี่ท่อกัน
อืมครับ
ค่ะ
ตัว84นี่เป็นตัวกันนี่ซื้อ
ครับให้กันไว้กันพลาดนะพ่อ
อืม
กันพลาด
เนาะ กันเสียเที่ยว
ค่ะ
แต่ยืน8คือเก่า
ครับ
ยืน 8คือเก่าเลยพอแล้วบ่พลาดถ้าเสี้ยนวิ่งที่วิ่งมามันบ่นั่นงวดนี้วิ่งเอาเลย
ค่ะ
ครับ
พอให้1,000%เลยงวด
อ่ะพ่อถนอมมั่นใจ 1,000%นะคะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราดูตัวเลขจาก
8 นี่มาแน่นอน
แอดมินนะคะท่านผู้ชม อ่ะ FC
เสี้ยน หัวไป
เบิ่งนะ
ซื้อลอตเตอรี่น้ำพร้อมเลย
อืมพ่อจัดไปเลย
ค่ะ
ครับ
จัดไปเลย FC โทรมากก็สิ
ครับ
บอกเขาเจ้าไปจับลอตเตอรี่เลยงวดนี้
อ่ะขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะพ่อ
ค่ะ
ให้ถึงวันที่ 1มันสิโชคตัวมันเงินเริ่มเข้าแล้วเนาะ
เนาะ ครับ ครับ
โชคแน่นอนงวดนี้ต่ำแน่นอนเลย
ครับ
โชว์
อ่ะ FC เพิ่งก็รอตัวเลขของคุณพ่ออยู่นะครับ อ่ะ
งวดนี้เอาเลย
อ่ะพ่อเบิ่งดูมันถือเขียนถือว่าน่ะนะ เบิ่งก่อน
ถึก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 
โอเคถือแน่นอน
แน่นอน
1,000%ว่าซั่น
บ่หลายตัวพ่อปล่อยเลขบ่หลายตัว
ค่ะ
หักเข่าแน่นอน
คุณนะเรียกคุณพ่อ
มั่นใจนะคะ
มั่นใจ
เขาคุณพ่อได้เบอร์โทรศัพท์สองเครื่องคุณนะครับ
งวดนี้ถ้าแม่น FC บ่มาถ่ายพ่อก็ว่าสิโทรตามนี่
ครับ
ค่ะพ่อ
พ่อมั่นใจพ่อซ้ำนั่นเด้
ค่ะ
อืม
อยากให้ FC เขาเจ้าโชคหมานนำน่ะนะ
ครับ
ถ้าไผถ้าเฮามาบ่ทันพี่น้องก็จดเบอร์โทรพ่อไว้นะคะ สามารถติดตามพ่อได้เลย
มันสองเบอร์เลยโทรศัพท์สองเชียง
สองเครื่อง ครับ
รับบ่ล่ะพ่อ
หา
รับทันบ่ล่ะ
รับท่าน
<laughs> จังได้กับ 1,000%บ่งวดนี้
พ่อเก่าติดตามไป งวดนี้1,000%
ใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องค่ะ
เขาแน่นอน
8008 8778ตัวกัน
84
84448นะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะมันหมานเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
อ่ะ สำหรับ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับก็โทรมาหาคุณพ่อได้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณพ่อถนอมนะครับเพิ่นก็ให้แนวทางมาตลอดนะครับ
งวดบางหันบ่ได้ลงกีบถ้าแม่นลงกีบนี่สิได้หลาย UFC
ครับ
ค่ะ
สิได้ถูกหมานหลายเจ้าอยู่
ครับ ครับ
อยากให้ถูกอยู่นั่นล่ะพ่อก็ ว่ามันเฮ็ดมาคักล่ะเฮ็ดย่ำละย่ำสูตรยันมันผิดน่ะนะ
วันนี้มันหมานเนาะพ่อเนาะ
ครับ ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีมีโชคลาภประกอบกับฝันดีพร้อมเนาะพ่อ
ครับครับครับ ประกอบกับฝันดีพร้อม
พ่อก็เลยมั่นใจ
มั่นใจแต่900%อันนี้เป็นพันเลยพอ
ครับ ครับ
ว่าจะได้ก็พ่อแต่เก่าเท่าใดก็
แต่
วันนี้เด้
ครับ
900งวดนี้ 1,000%
1,000% ตัวใดพ่อ
1,000% นะครับ
วิ่งตัวใด
วิ่ง 8 วิ่ง 8จับคู่
วิ่ง8 จับคู่
80
ค่ะ
87
ค่ะ
84ตัวกัน
ค่ะ
เอาแค่นี้น้อยๆแคน
ครับผม
น้อยๆแข็งๆ
ๆก็ขอบคุณสำหรับแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับ ก่อนจะลงคลิปนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะเอาตัวเลขให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับ 80
งวด
87 84 ให้ไปกลับเด้อครับเด้อ สำหรับท่านใดนะครับ ที่โชคดีมีโชคลาภนะครับ อยากร่วมทำบุญกับคุณพ่อถนอมนะครับ ก็โทรมาได้นะครับ 095 565 6570 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 061 112 7447 นะครับเพื่อใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ ขอให้โชค ขอให้โชคโชคมันๆนะครับสำหรับรัฐบาลไทย 1 ตุลาคม 2567 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้โชคโชคมันๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ